สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam นะคะนี้จะให้ดูครีมนะคะ เป็น ขนาด 100 กรัมนะคะ เซรั่ม 180 มิลลิลิตรนะคะ ก็คือใช้ได้แบบเดือนกว่าแล้วก็เกือบ2 เดือนนะคะ ในบางคนนะคะ ก็ 500 บาทนะคะ เซตนี้ใช้ได้แบบนานมากนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายตัวนี้นะคะ หอมมากนะคะขาวใน2 สัปดาห์ บางคนก็ขาวในสัปดาห์แรกก็คือการอบผิวนะคะ แล้วก็ทาครีมกันแดดช่วยด้วยเพราะว่าเราไม่มีกันแดดให้นะคะ จะทาครีมกันแดดก็คืออย่างที่เคยรีวิวไปคือกันแดดแอปเปิลนะคะ 250 บาทกันแดดแล้วก็สามารถทำให้ผิวเราขาวขึ้นด้วยจริง ๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโสมนะคะ มีอย.มีอย.แล้วก็มีอย.นะคะ เซรั่ม ก็คือแบบขาว โสมตัวนี้ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ ทาแบบโบกไปเลยนะคะ จะขาวแล้วผิวเนียนแล้วก็ใส ส่วนแอปตัวนี้นะคะจะ ทาแล้วผิวแบบจะใสมากเนียนเนียนเนียนมากเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปไม่อัพนะคะ แนะนำเลยนะคะ ขายดีมากนะคะ เซ็ตฮอตมากค่ะไปแล้ว